ไก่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 ก็ต่อก็ต่อเชลกี้มาโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดคลิปก็เอาเลยโอ้โหน่ากลัวจริงๆโอ้โหเกือบโดนเล่นแล้วไงเชลกี้กุ๊กกุ๊กมาแล้วสวัสดีเราคือเชลกี้ไก่น้อยเองกระตากกระตากโอ้ my god โอ้ยตั้งหลักแทบไม่ทันมาวันนี้เราจะมาเล่นเชลกี้เจ้า skin ไก่กุ๊กกุ๊กกันนะครับผมปากันเราเริ่มเล่นกันดีกว่าเอาทูทาวเรามาปุ๊บเดินหนีเลยเหรอเออเศร้าเลยเนี่ยขนาดทูทาวยังเดินหนีอะคนดูทูทาวไม่ยอมเนี่ยให้ผมปั่นไฟฟรีเฉยเลยเอ้ยแย่แล้วไม่นะเชนเราจะช่วยนายเองหนีไปไม่เชนตายแล้วโอ้ my god เชนตายอย่างนี้ทำไงดีอย่างนี้เราต้องเจอพลังไก่กุ๊กกุ๊กสักหน่อยโอ้แย่แล้วเพื่อนหนีไปใครจะโดนไล่เอาเกตโดนไล่แล้วอย่างนี้ทำไงดีไม่เป็นไรเพื่อนได้เวลาฮีโร่แล้วแม้แต่ไก่น้อยตัวนี้ก็สามารถเป็นฮีโร่ให้นายได้เหมือนกันเอาให้ฟันไม่โดนแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยกระตอกกระตอไก่ยังไม่อยากตายไก่เชลกี้ยังไม่อยากตายโอ้ยโดนขึ้นเกือบโดนแล้วเออ stun สวยเก่งมากทูไทม์ทูไทม์ stun สวยมากเพื่อนเอ้ยหวัดดีเอเลียนขอพิซซ่าหน่อยโอเค thank you มากโอ้โหเกือบตายแล้วไงลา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 โอ้แย่แล้วโอ้ข้างหน้านั่นข้างหน้านั่นเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งล่อมาทางนี้นะดาบเราไม่มีดาบเราบ่มีอ่ะแย่แล้วแย่แล้วจะปั่นไฟเสร็จอยู่แล้วไล่ผมอีกแล้วโอ้ my god เออนั่นแหละไล่เพื่อนไปก่อนไล่ทูโรสไปก่อนนะเอ้ยเพื่อนแป๊บนึงเราใกล้ได้ดาบแล้วพลังดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์จากไก่กระตักกระตักมาแล้วมาแล้วเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่เอ้ยไอ้นี่โดนบ้านี่ไอ้ stun ไปเลยไปแล้วเอาเพื่อนมีซ้ำด้วย ทำไมทำไมเซิร์ฟนี้มันเถื่อนจังว่ามีซ้ำด้วยอ่ะมีล้มล้มเสร็จก็ต้องซ้ำอ่ะโคตรโหดอ่ะแป๊บนึงนะผมว่าปั่นไฟหน่อยดีกว่ามาปั่นไฟอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนมันใกล้ปั่นเสร็จอยู่แล้วเนี่ยเครื่องนี้ขอปั่นให้มันเสร็จเสร็จก่อนละกันเนาะเพื่อนทำไมไม่ช่วยกันปั่นไฟเลยอะเกมนี้โอ้ยโดนล็อกขาโดนล็อกขาโอ้แย่แล้วขึ้นเนี่ยขึ้นที่สูงก่อนเลยอยู่ที่สูงได้เปรียบกว่าข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้าวันเอ็กโอ้แย่แล้วไม่นะวันเอ็กอย่าทำลายเพื่อนเอามาทางนี้อีกโอ้ยมาทำไมทางนี้ทูโรนหนีไปทูโรนรีบหนีไปเพื่อนเราอยากช่วยนายนะแต่ยังไม่มีดาบอ่ะรอหกวินาทีก่อนได้บอกโอ้แย่แล้วเสียงขึ้นนะมันอืมไม่โดนโดนหรือเปล่ายังยังไม่โดนเพื่อนเอ้ยพิซซ่าพิซซ่าได้แล้วพิซซ่าได้แล้วอุ้ยเกือบโดนหนีไปหนีไปทูโรนทูโรนไม่หนีอะเพื่อนทูโรนหนีไปเออนั่นแหละซ้ำโอ้โหซ้ำกันดีจริงซ้ำกันดีจริงเซิร์ฟนี้อะไรวะเนี่ยใครก็ได้กินนี่ดีพิซซ่าเออนั่นแหละเพื่อนกินแล้วเพื่อนกินแล้วหายโดนล้างยังหายล้างตันยังจะได้ตันต่อโอเคตันต่อได้แล้วเฮ้ยตันอ่าไม่โดนเออ stun ไม่ถึงอ่ะทูโรนหนีไปทูโรนทูโรนจะตายแล้วเซิร์ฟนี้คนสามัคคีเออนั่นแหละซ้ำเลยเออซ้ำกันเก่งจริงๆ <laughs> ถูกใจเซิร์ฟนี้จังเลยอะเซิร์ฟนี้ซ้ำกันเก่งจริงๆ <laughs> โอ้ยเห็นแล้วเครียดไก่กระตากกระตาผู้นี้ทนไม่ไหวเลยว่าขออนุญาตปั่นไฟดีกว่าเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าสามัคคีคือพลังมากเลยแต่ละคนช่วยกันดีมากๆเคปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้ยเพื่อนเราแป๊บหนึ่งเราใกล้ได้ดาบแล้วทูทามอย่าเพิ่งตายทูทามหนีไปเออเกตบล็อกต่อยสวนเอาไม่ต่อยด้วยแย่แล้วเอาไงทูทามอย่าเพิ่งตายทูทามทูทามอุ้ยโอ้โหโดนมีดเอาซวยเราโดนลูกหลงไปด้วยแย่แล้วทูทามตายแล้วโอ้โอ้ขึ้นขึ้นอุ้ยหลบแบบดิจิตอลทูทามหนีไปซวยเราติด Hellish ผมติด Hellish ขั้นหนึ่งโอ้แย่แล้ว แย่แล้วเพื่อนเราแป๊บนึงเราจะมาช่วยนายไม่เพื่อนตายแล้วโอ้โหเวลาเด้งรัวๆจากตอนแรกมันก็ไม่กี่วิหรอกแต่ตอนนี้เยอะแล้วเอาแย่แล้วเอาไอเกตทูโกไอเกตทูโกแต่ตายไปแล้วไม่นะเพื่อนแย่แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่กันเต็มเซิร์ฟอยู่เลยทำไมตอนนี้เหลือกันแค่นี้แล้วอะตอนนี้เหลือกันแค่สามคนแล้วกระตากกระตากไก่เชเลตกี้รู้สึกกลัวใครก็ได้ช่วยไก่กุ๊กกุ๊กผู้ดีทีโอ้ยแย่แล้วอะต้องหนีจากร้านร้านขายไก่ไม่พอตอนนี้ต้อง <laughs> ต้องมาโดนวันเอ็กไล่ฆ่าอีกเหรอเนี่ยแย่แล้วผู้สัตว์หนีจากเชฟเชเลตกี้มาได้ต้องมาเจอเออวันเอ็กอีกเฮ้ยเกสซวยละเกสเลือดเหลือแค่นั้นเอเกสกำลังจะตายเอเลียสโยวิซ่าเร็วเอเลียสติด cooldown อยู่แย่แล้วแป๊บนึงนะผมหาจังหวะช่วยเกสก่อนผมหาจังหวะช่วยเขาก่อนเฮ้ยตุ้มเนี่ยแล้วเราก็ฟันเนี่ยโดน stun ไปก่อนไปแล้วจ้ามันเป็น concept เอ้ยมันเป็น step ไง concept แล้วก็ step ในเวลาเดียวกันอ้าวเขายังจะล่าไม่นะเกสเราอยากช่วยนายมากเลยเพื่อนแต่เราไม่รู้เราจะช่วยไงดีอ่ะดาบไม่มีแล้วด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะดาบศักดิ์สิทธิ์ใกล้มาแล้วหวัดดีเอเลียสนายมีพิซซ่ายังเพื่อนอีกไม่กี่วิเองอีกไม่ถึงสิบวิก็จะได้แล้วเกสเอ้ยต่อยสวยเพื่อนต่อยสวนเฮ้เซิร์ฟนี้เก่งกันจริงๆชอบชอบเซิร์ฟนี้เล่นโคตรเก่งอะบอกเลยสามัคคีกันจัดเลย oh my god ไม่นะเอเลียสผมเอเลียสผมกำลังจะโดนทำร้ายไม่นะคิวปิกหนีไปคิวปิกโอ้แย่แล้วเขาเหลือหกสิบเหลือแค่หกสิบเท่านั้นโอ้ขึ้นหลบแบบดิจิตอลเอเลียสอยู่ไหนเพื่อนเอเลียสเรามาช่วยนายแล้ววิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยใจเอ๋เอากดใช้ดาบไม่ติดเอาเราเผลอกดเราเผลอกดถือบ็อกซี่โคล่าเผลอกดถือบ็อกซี่โคล่าก็ว่าอยู่ทำไมกดใช้ดาบไม่ติดโถ่เอ้ยแย่แล้วเอเลียสอย่าเพิ่งตายนะเอเลียสอย่าตายนะเพื่อนแป๊บนึงขอกินไก่ก่อนยอมยอมยอมไก่กินไก่อีกทีนี่มันอะไรวะเนี่ยโคตร dark แป๊วเอบีกอดีกอดีซาดีอาดาดาเว อะไรเว้ยเย่รอดกันสามคนเออเกือบไม่รอดแล้วไงอะปังกระปังโอ้ยแย่แล้วรอบนี้เจอตัวอะไรวะเนี่ยรอบนี้เจอตัวจอห์นโดเลยเออจอห์นโด skin จะใช้แอบไปอย่างนี้ไม่ได้ทีแล้วใครก็ได้ช่วยไก่กุ๊กกุ๊กคนนี้ทีไก่กุ๊กกุ๊กคนนี้รู้สึกกลัวต้องรีบวิ่งหาเครื่องปั่นไฟแล้วอ่ะเฮ้ยนั่นมันออร่าอะไรชมพูชมพูวะน่าหรือว่านั่นมันจอห์นเดย์เอ้ยไม่ใช่นั่นมันจอห์นโดหรือเปล่าโอจอห์นโดอยู่นู่นหุงไล่สับไล่สับใครวะน่าสับกันอย่างเมามันอืมเรียบร้อยเกตตายไปนะเกตตายแล้วเหรอเพื่อนแย่แล้วสถานการณ์ท่าทีตอนนี้ไม่น่าดีแต่ตอนนี้เราจะช่วยกันยังไงดีแป๊บนึงนะผมขออนุญาตปั่นไฟก่อนเลยเออเฮ้อเพื่อนโดนจับไปขายแล้วอะทำไมมัน dark จังเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันจอห์นโดใช่ไหมจอห์นโดโอ้ยแป๊บนึงเอ้ยปล่อยน้ำแล้วเพื่อนนี่ไงไม่ให้ปล่อยปล่อยไปก่อนปาฟันดาบใส่เลยไปแล้วจ้าก็ต่อเชเลตกี้ช่วยด้วยโอ้ยแย่แล้วเชเลตกี้กำลังจะโดนจับไปย่างจับไปทอดช่วยด้วยไก่เชเลตกี้ยังไม่อยากตายไก่เชเลตกี้กลัวแล้วไม่อยากโดนไปจับไปทำเป็นไก่ทอดอุ้ยหนามหรือเปล่าเอาไม่ปล่อยหนามหรอเพื่อนจะตามมาไหมอุ้ยตามมาด้วยเขาตามมาด้วยงั้นก็วิ่ง loop เลย loop เลยจ้าไปแล้วเขาตามมาไหมอ่ะไปไหนแล้วจ้าเอาหายไปแล้วอ๋อเขาปล่อยหนามนี่เองแม่ไก่เชเลตกี้รู้สึกกลัวจังเลยไก่เชเลตกี้กลัวจะโดนจับไปทอดมากเลยอ่ะคนดูเพราะไก่เชเลตกี้โดนทอดมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าตอนนี้ดาบผมกำลังจะมาพอดีแล้วเพื่อนวิ่งไปตรงมือซอมบี้งั้นผมก็เตรียมพร้อมปฏิบัติการแผนการชั่วร้ายเนี่ย stun เลยไปแล้วจ้าบ๊ายบายกุ๊กกุ๊กจักจักไก่เชเลตกี้ดีแล้วอุ้ยหนามหลบแบบดิจิตอลโอเคมันไม่โดนผมงั้นผมก็ปั่นไฟก่อนละกันปั่นไฟกันดีกว่า ตอนนี้เชลกี้ต้องรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดจากตัวจอห์นโดนั่นให้ได้เพราะไอ้เจ้าจอห์นโดนั่นมันจะจับเชลกี้ไปขายไปเป็นไก่ทอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องไปหาเออผู้พันเจสันแน่เลยต้องไปฟ้องผู้พันเจสันมามันไล่จับผมแน่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันน่ากลัวเกินไปเราต้องรีบปราบไอ้เจ้าจอห์นโดนี่ก่อนที่มันจะปราบผมให้ผมนะไปหาผู้พันเจสันจะจับผมไปทำไก่ยอดเดี๋ยวผมกลัวโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันวิ่งมาหาผมแล้วงั้นผมก็วิ่งกลับมาที่เดิมเลยซ่อนตัวแล้วจ้ามาทางไหนจ้าอุ้ยมาทางนี้ด้วยเอ้ยแป๊บนึงซ่อนก่อนว้าช่วยด้วยไก่กลัวโอ้ยปล่อยน้ำน้ำอุ้ยเรียบร้อยล็อกไปถึงไหนแล้วไก่ไก่รู้สึกกลัวใครก็ได้ช่วยไก่ทีโอ้แย่แล้วมันมาแล้วทูทามทูทามฟันไม่โดนเพื่อนหนีไปทูทามรีบหนีไปเอาเขาเขาเขาล่าใครเขาไม่ล่าผมเขาไม่ล่าผมงั้นเราได้เวลาเป็นไก่ฮีโร่แล้วไก่ผู้นี้จะช่วยทุกคนเองไก่กุ๊กกุ๊กคนนี้จะช่วยทุกคนเองเพราะเราไม่มีเครื่องปั่นไฟให้ปั่นเล่นแล้วมาทางนี้หรือเปล่าอ้าวหายไปไหนแล้วโอ้ปล่อยน้ำนี่เองอะทูทามรีบหนีไปเพื่อนนายเลื่อนไม่เต็มด้วยอะหายไปไหนแล้วอ้าวหายไปจริง โอ้ยอยู่นี่นี่เองโอ้แย่แล้วแป๊บนึงผมวิ่งหนีก่อนหนีซ่อนตัวเฮ้ยจะเอ๋แป้งเนี่ย stun ไล่ไปก่อนแล้วไก่กุ๊กกุ๊กผู้นี้หนีไปแล้วช่วยด้วยกระตากระตากโอ้แย่แล้วโอ้ยน้ำอู้โอเคดีนะเขาไม่ได้เล็งแถวฝั่งผมมาก็ยังดีเหลือเวลายี่สิบวิน่าจะทันหรือเปล่ายี่สิบวิหวังว่าจะไม่มีใครตายเพิ่มนะผมว่าน่าจะไม่มีใครตายมั้งเชลกี้ผู้นี้เชื่อทุกคนนะเต้นโชว์เลยโอ้ยแย่แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยขอโทษครับพี่ผมไม่ได้เต้นดูถูกพี่นะผมแค่เต้นเล่นเฉยๆอ้าวโอ้ยโดนขังไม่เป็นไรเราเดินอ้อมได้อ้อมมันเรียบร้อยแล้วเหลือเวลาแค่ห้าวิสุดท้ายห้าวินี้ทุกคนจะรอดกันหมดหรือไม่เรามาดูกันเย่รอดกันหมดเย่วู้ฮู้โอ้โหรอบนี้ไก่กุ๊กกุ๊กเจอคนเดิมไปเนี่ยหน้าตาคุณคุณนั้นเนี่ยวันเอ็กผู้นี้โอ้แย่แล้วแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตวิ่งมาหนีมาปั่นไฟดีกว่าก็ต่อไก่เชลกี้คนนี้รู้สึกกลัวโอ้เอาสวัสดีเพื่อนเอาโอเคเอ้เรามีเพื่อนแล้วเรามีเพื่อนแล้ว โอเคไก่คู่คู่หูดูโอเค let's go ว้าวเจอ เอฟ ซี อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้ก็เฟี้ยวเลยอ่ะงั้นมาเราเปิดไฟกันดีกว่านะคนดูมีคนช่วยปั่นไฟแล้วโอ้ my god มีไก่คนหนึ่งหลงทางเข้ามาอยู่ในเออที่เห็นนี้ด้วยเหรอเนี่ยว้าวเรามีไก่กุ๊กกุ๊กอีกคนแล้วอ่ะมีคนช่วยปั่นไฟแล้วโอ้เจ๋งจริงๆอ่ะไปไก่สองคนเราไปลุยด้วยกันดีกว่าแย่แล้วทำไมเกมนี้มันไวจังวะเนี่ยเฮ้ยเหลือกันแค่สองคนแล้วโคตรไวอย่าบอกนะว่าไอ้วันเอ็กผู้นี้มันเปิดโปรเออไม่ใช่เขาเรียกว่า pro player โอ้แย่แล้วเขามาแล้วหนีไปหนีไปไม่นะไก่ วี สอง ไก่ วี สอง โดนทำร้ายไก่ วี สอง กุ๊กกุ๊กโดนทำร้ายแย่แล้วโอ้โหแล้วเลือดเขาลดเป็นน้ำแสดงว่าวันเอ็กคนนี้ไม่ธรรมดาแย่แล้วเพื่อนตายเพื่อนตายแล้วโอ้โคตรเร็วเกมนี้มัน speedrun ไปไหมเนี่ยอ้ายเฮ้ยน่ากลัวเกินลงหนีดีกว่าอย่างนี้เราต้องมุดหนีอ่ะแป๊บนึงนะเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอ้อเนี่ยเจอแล้วเครื่องนึงเดี๋ยวนะเสียงมันอยู่บนหัวผมโอ้ไม่ใช่บนหัวแต่เป็นตรงนี้อ้าวซวยเราใช้ผิดจังหวะใช้ผิดจังหวะหลบแบบดิจิตอลเกือบโดนแล้วไงถ้าเมื่อกี้โดนที damage เจ็ดสิบเน้นๆอิ่มๆเลยอ่ะวิ่งวิ่งไม่อยากตายหนีเพื่อชีวิตไก่ ไก่ต้องมีชีวิตรอดอ้าวเดินอ้อมอย่างนั้นเราได้เปรียบแล้วนะเพื่อนปลาขึ้นด้วยหลบนี่ยายเราอยู่ที่กระตากอุ้ยเกือบโดนแล้วโอเควิ่งหนีไปไม่นะเกตหนีไปเพื่อนเกตเกตให้เราจุกเล่นก็ได้ไปนะผมว่าเกตตายได้เลยแย่แล้วสถานการณ์ตอนนี้ท่าทีไม่น่าดีลงมาเปล่าลงมาไหมอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยลูกน้องวันเอ็กโอ้ my god ลูกน้องวันเอ็กเหมือนวอยเลยอะวอยจาก ที ดี เอส กับ Tower Battle อะเหมือนได้อู้หูขึ้นขึ้นมันเกือบโดนผมแล้วอู้หูเกือบโดนอีกแล้วรู้สึกกลัวจริงๆใครก็ได้ช่วยไก่กุ๊กกุ๊กผู้ดีทีไก่รู้สึกกลัวอยากปั่นไฟแต่ขอปั่นไม่ได้เออขอปั่นไม่ได้เออไม่ให้ปั่นด้วยแล้วเขาไล่ผมสุดแป๊บนึงนะปาไปทางไหนปาไปใส่เกตใช่ไหมหรือว่าไงเกตระวังตายนะน่ะเกตอุ้ยเกตคนนี้ก็หลบเก่งเกตคนนี้ก็หลบเก่งอ้าเจอลูกน้องเจอลูกน้องโอ้แย่แล้วแย่แล้วเจอลูกน้องไม่ชอเจอพ่อวันเอ็กด้วยเจอพ่อวันเอ็กด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยตู้มนี่ไงโอ้ยดีนะเราเดาถูกหนีก่อนปึ๊บแป้งเนี่ยสตาร์ทไปก่อนแล้ววิ่งไปแล้วจ้ากระตากระตาใครก็ได้ช่วยด้วยไก่เชลกี้ไม่อยากกลับคอไม่อยากโดนไปทำเป็นไก่ยอดอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องกินไก่ยอดกันเองไม่น่าใช่แล้วทรงนี้โอ้แย่แล้วเกตกำลังจะตายเกตกำลังจะตายแล้วไอ้วันเอ็กมันอยู่บนหัวผมเลยผมได้ยินเสียงมาแต่ไกลว่าแต่มันไม่มีบ็อกซี่โคล่าเหรอเซิร์ฟเนี้ยผมเดินตั้งนานยังไม่เห็นบ็อกซี่โคล่าสักขวดโอ้แย่แล้วยังล่าผมอีกเหรอยังล่าผมอีกเหรอแค้นอะไรกันปะเนี่ยแค้นอะไรกันปะเนี่ยเดี๋ยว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 เพื่อนใจเย็นเฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะ my friend โอ้หลบโอเคอย่างน้อยเราก็เดาถูกคึบวิ่งหนีโอ้ยเดินติดเดินติดแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหวันเอ็กเดอะบอยไม่นะวันเอ็กลูกน้องวันเอ็ก น่ากลัวช่วยด้วยโดนลูกน้องไล่ใครก็ได้ช่วยไก่เชเดกี้ผู้ดีทีวันเอ็กมันจะถึงตัวฉันแล้วโอ้ลงดีกว่าอ้าวแย่แล้วเหลือสองคนสุดท้ายเหลือแค่หนึ่งหนึ่งแล้ว last man standing ได้เริ่มแล้วศึกเชเลกี้กุ๊กไก่ปะทะเยมทูตวันเอ็กใครจะอยู่ใครจะไปรอดูกันลงไหม ลงไหมนั่นไงลงจริงด้วยงั้นเราก็ต้องขึ้นเราก็ต้องขึ้นแล้วเราก็ไปวิ่งหนีต่อวิ่งแล้วจ้าเอาไง re stamina แป๊บหนึ่งหลบโอเคหลบได้อยู่เอาไงเพื่อนเพื่อนนี่เทคนิคลับเอาซวยรู้ทันอีกเอาฟันฟันไม่โดนฟันไม่โดนฟันไม่โดนโอ้โหลืมไปเขาอยู่ข้างหลังผมไปฟันด้านหน้าตัวเองเฉยเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองทำทำไมอ่ะกินไก่ก่อนกินทันไหมกินทันไหมทันทันโอ้โหทันแต่ไม่คุ้มเลยเป็นการกินทันที่ไม่คุ้มเลยตายเรียบร้อย <laughs> ข้อสรุปคลิปนี้ก็คือไก่เชลเลตกี้ถูกจับไปทอดไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วยเชลเลตกี้ยังไม่อยากโดนจับทอด